สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเมนูราดหน้านั่นเองนะครับผมอ่ะ ต้องล้างตู้เย็นหน่อยเนาะวันนี้อ่าเพราะว่า น้ำท่วมใกล้ๆนี้นะฮะเขาก็เลยตัดไฟเนาะทุกคน ทั้งหมูทั้งปลาทั้งไก่ในตู้เย็นกำลังจะจากไปนะฮะตัดไฟมาสักพักละ หมูเริ่มมีอาการเขียวนะฮะ <laughs> อ่ะ อ่าตรงนาผมก็ท่วมนะทุกคนแบบ ทั้งสระน้ำทั้งคลองทั้งนาที่เคยถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ตอนนี้เป็นผืนเดียวกันหมดนะฮะ อ่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์กันแล้วกันนะครับผมอ่าอย่ากดสองครั้งนะครับผมเกรงใจนะฮะ ไปเราไปกินราดหน้าของเรากันก่อนดีกว่านะฮะมา อ่าปรุงมายังไม่ได้คนเลยนะฮะขอ คนหน่อยแล้วกัน อืม <laughs> ตักใส่ถาดสักพักแล้วทุกคน มันก็เลยแบบ เส้นติดๆกันหน่อยนะฮะ อืมอืม อ่ะคนเสร็จแล้ว ชิมก่อนนะฮะ อืม อร่อย อืม อืม น้ำ อืม เหนียวข้น อืม อ่า อืมอืม อืม นี่สูตรปรุงในถาดนี้นะฮะ น้ำตาลหนึ่งทัพพีนะฮะ น้ำส้มหนึ่งทัพพี พริกป่นหนึ่งทัพพีนะ <laughs> อืม ผมพยายามหาเมนูเมนูที่แบบหากินง่ายๆให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ แบบเผื่อใครอยากกินตามจะได้หาแบบทานได้ง่ายๆอะไรเงี้ย ไม่อยากหาเมนูยากมากนะ มันก็ยากสำหรับผมด้วย <laughs> อืม อื้อหือ อ่ะ อืม อื้อหือ ไม่ได้ถ่ายลงไปให้ดูนะทุกคน นะนะมองจากตรงนี้ก็เห็นได้นะครับผม ตรงที่น้ำท่วมนะ ท่วมแบบท่วมจัดๆเลย ท่วมแบบไม่เคยท่วมมาก่อนนะอย่างนี้ อืม แถวนี้นะบ้านใครที่อยู่แบบ ใกล้คลองใหญ่ๆเนาะใกล้ฝายนะฮะ ท่วมหมดนะฮะ <laughs> แต่ลดไวแถวนี้ลดไวน้ำลดไวมาก อืมอืม อุตรดิตถ์นะมีน้ำท่วมหนักๆก็ หลายสิบปีที่แล้วแล้วนะฮะท่วมลับแลนะตอนนั้นผมยังเรียนอยู่มสามอยู่เลย <laughs> ก็เป็นสิบกว่าปีได้ละนะฮะตอนนั้นหนักสุดแล้วมั้ง ที่จากนั้นก็ไม่มีเลยท่วมเล็กๆน้อยๆข้างคลองอะไรพวกนี้ ชอบผักคะน้ากรอบมาก อ๋อ อื้อหือ จริงๆถ่ายคลิปเสร็จผมถ้าคลิปไหนแบบเห็นของที่เหลือไหมครับ ผมก็นั่งกินอยู่นี่ต่อนะทุกคน นั่งกินดูหนังดูละครดูซีรีส์ไปเรื่อยนะฮะ กินจนหมดนั่นแหละฮะ อ่า อื้อหือ อ่า การคะน้าแบบนี้อร่อยมาก กรอบ อื้อหือ อื้อหือ มีคนบอกว่า ถ้าไม่อยากให้คะน้าเหนียวนะคะน้ากรอบนะฮะทำราดหน้านะ ให้เอาผักคะน้าไปผัดกับน้ำมันก่อนนะครับผมแล้วค่อยเติมน้ำลงไปนะ จะยังกรอบอยู่นะฮะ ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เขาบอกมาอย่างนั้นก็ลองทำตามสูตรนั้นดูนะฮะ ก็กรอบจริง เนาะ เห็นไหม ปกติถ้าต้มนะก้านแบบนี้มันจะเหี่ยวแล้วนะ มันจะเหี่ยวเหี่ยวเหนียวเหนียวนะฮะอันนี้ยัง เต่งตึงเงาวับอยู่เลย อืม ใช้ได้ฮะสูตรผัดก่อน นี่ อ่า อ่า เอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ ราดหน้าของเรานะฮะวันนี้ไม่ได้ทำเป็นหมี่กรอบนะทำเป็นเส้นใหญ่ปกติเลยนะฮะ อ่ะ อืม พริกหนึ่งทัพพีเผ็ดมาก <laughs> อ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ